อุ้ยสุดยอดดู สวยงามครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วครับกับเราครับ
จี ที Fishing Thailand
สายตกแบบโง่ๆ
อือหือวันนี้นักเกมพาผมมาหมายไหนครับเนี่ย
วันนี้เรามาแก้แค้นฮะ ที่บ่อสวนกล้วยครับ
โอ้โหทำไม
คลองเจ็ดฮะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องมาแก้แค้นฮะ
ครั้งที่แล้วเรามาขุดแห้วกันนะ
น้าเอาจอบมา
เออแต่วันนี้ผมเอาเสียมมา
มาทำไมอ่ะ
มาขุดไส้เดือน
อือวันนี้โอเคครับ มาเราพานักเกมมาแก้แค้นด้วย แล้วผมก็มาแก้แค้นด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะสำหรับบ่อคลองเจ็ด
ครับผม ครับ
เรามีข่าวร้ายครับนะต้น
ทำไมอ่ะ
มีน้าบอกว่าวันนี้ปลาไม่ขึ้นเลย
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยมันมันจะพิสูจน์ฝีมือเราหรือเปล่านะเกม
ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า
อ่า
ปลาไม่ขึ้นเนี่ย แล้วผมกับน้าต้นจะแก้แค้นได้หรือเปล่า
อ่า ครับผม
ครับผม แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปยังไงครับน้าต้น
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ
ครับผม
ครับ แล้วเราไปเจอกันครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ่อสวนกล้วยนะฮะคลองเจ็ด เป็นบ่อที่มีความยาวรวมนะฮะ ความยาวความกว้างแปดไร่นะฮะ ก็เป็นบ่อที่ดีครับ เป็นบ่อปลารวมครับ มาลองเทสดูได้ฮะ แนะนำเลยนะฮะสำหรับนาๆที่ยังไม่เคยมานะฮะ ทางนี้เลยครับ ท้ายบ่อครับ ปลากินดีครับ แต่จะเป็นปลาใหญ่นะฮะ เตรียมคันมาหน่อย อะไรครับนะต้น
ผมให้ดูเฉยๆครับว่าผมมีแล้ว
อ๋อ มีอะไรอีกป่ะครับ มีอะไรอีกไหมอ๋อ กดเหรอไอ้กูกดไปแล้วนี่
เดี๋ยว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 
โอ้โหมาครับมา
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นี่นี่โทฟี่ของปีนี้ครับ โอ้ย
สุดยอด
สุดยอด
สวยงาม
อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเข้าไปนะ เราไม่เอา
แล้วครับของนักเกม โอ้โห แม่หมานจริงๆได้เล่นครับนักเกม ได้เล่นครับ ยังไงครับเนี่ย สบายทำไมแม่มันล่างงั้นดิ
น่าจะเป็นปลาตัวเมื่อกี้นะถ้าไม่ ถ้าไม่หลุดซะก่อนนะ
กระชังไหมครับ
สวิง
อ๋อ
ตอนนี้ปลามันตามมาอยู่นะ ปลามันปลามันจะเข้านี่แหละ
ตัวเดิมครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวผมเอาเอาเบ็ดอ้อมนี่ อ่าเดี๋ยวผมลากเข้ามานะ ติดอยู่ใช่ไหม
ติดอยู่
โอ
โอเคค้รับ มาเกมดึงครับ
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนี้ นี่ครับ
มาแล้วครับของนักเกม
มาแล้วเหมือนกันครับ นี่ คนละตัวนะต้นคนละตัวนะ
เอาคนละตัวนะโอเค
คนละตัว อ่าครับเดี๋ยวมาดูปลากัน นะ น้องใจน้องใจร้อน ล้นขอบปากนิดเดียวเองอะ นี่ครับผม
โทฟี่อีกแล้วครับของนักเกมสุดยอด
เดี๋ยวเราจะปล่อยไปนะเพราะว่าเราวันนี้ตั้งใจมาตกเล่น
ครับ
ก็ เราจะไม่เอาเขาไม่เอาน้องเขานะอ่า
เอ้ย เย
เอ้ย้เย่ ไปดูกัน
อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหม อยู่ดิ นักเกมมาอีกแล้ว
ดูกล้องไปทำงาน
ทำงานอยู่ครับ มาอีกแล้วครับนะ มาอีกแล้วครับตีน อือหือ เห็นไหมนั่น เอาอยู่ไหมล่ะ เอาได้อยู่ใช่ไหม มันทำอะไรอ่ะ ดูความสามารถของนักเกมนะครับ อื้อหือ มาอีกแล้วครับนักเกม
นี่เดี๋ยวมาดูปลากันฮะ โอ้ในปลาจีนตัวนี้น่าจะมีสามโลสองโลกว่า โอ้โหนี่นี่ดูเบ็ดนะ
เกี่ยวปาก เกี่ยวเพดานนะ
นิดเดียวเอง จีนูเบอร์สองครับ
อือหือเอาอยู่
นี่กอกคีบมาด้วย แล้วต้นเอาเอาเอานี่หน่อย
เอาไป
ครีม นี่นี่นี่ นี่ อ้าวหลุดไปแล้วตัวนึง อ๋อยังไม่หลุดนี่หว่า จีนูเบอร์สองครับ
ติดติดเลยวะขี้ไปเลยเหรอ
ของสเลเยอร์อ๋อเปล่าครับ
เจอ
ไม่ใช่นะแต่ถ้าสเลเยอร์จะ สนับสนุนช่องเล็กๆนี้ก็ได้นะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ
สวยงาม
บ่อคลองเจ็ดครับปลาจีนครับ
อือหือ
Okay.
สวยๆครับแต่เราก็ไม่เอาเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเขาไปนะฮะ
ครับผม
มาแล้วครับนะต้น โอ้โห ยังไงครับนะต้นโอ้โหมามา สวยครับนะต้น เป็นไงคนเดียวไหวไหม
ไหว
เออ มาแล้วแหมพูดพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับนะต้น มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย เอาแล้ว เมื่อกี้ยังไม่สู้ฮะเริ่มจะมาสู้ริมๆแล้วครับอุ้ยมาแล้ว
อุ้ย
ปลาครับ
หมดเกมสวิงลูก
สวิงสวิงครับสวิง โอ้โหนักต้นเล่น โทฟี่เลยครับมาแล้วครับปลาครับใจเย็นครับนักต้น นี่ครับนี่ครับ ปล่อยปล่อยลงปล่อยนะ โอ้โห
แล้วยังไงวะเนี่ย
ก็ปล่อย
เฮ้ยเราต้องไปให้ที่ร้านเขาดูป่ะ
ไม่ต้องมันไม่ได้เป็นปลาเกมโอ้โหนะต้นจัด perfect มาเลยครับขอบปากครับนี่ขอบปากล่าง เบอร์เบ็ดเบอร์อะไรครับนะต้น
เบอร์แปดครับ
อุ้ย สุดยอดดู
สวยงาม
สวยงามครับนะต้นจัดไปครับต้นปล่อยแล้วไป
ผู้แพ้ไม่ได้ลงหม้อเสมอ
ใช่ครับผม
สวยงาม
สวยงามสุดยอด
ยอด
ครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะฮะ
ครับ
เรามาถึงนี่ประมาณเที่ยงนะนะต้นเที่ยงกว่าเที่ยงกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ใช้เวลาลงมงลงเบ็ดแล้ว ตกแล้วก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ชั่วโมงกว่า ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับ
ผม ผมไม่อยากจะคุยไงเดี๋ยวถ้าผมคุยเดี๋ยวก็หาว่าคุยท็อปนักเกมอีกอ่ะ
คุยแล้วครับเนี่ยที่คุที่พูดอยู่ก็คุยแล้ว
เอาเหรอ อ๋อของตอนแรกตอนแรกเขามาไง
วันนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะสี่โต
ครับผม
แต่เป็นสี่โต ของจริง
มันมีเซอร์ไพรส์มันมีเซอร์ไพรส์ด้วยเดี๋ยวมันมีเซอร์ไพรส์ครับผม ต้องชมนะติดตามติดตาม
เดี๋ยวค่อย
มันจะมีเซอร์ไพรส์มากเลยครับ
อะไรครับเซอร์ไพรส์อะไรครับ
ผมไม่บอกต้องเข้าไปดูกดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งต้องกดกระดิ่งเยอะๆครับมันจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
โอ้ นี่ นี่คุณไม่ได้โปรโมทช่องเลยนะ
ไม่ค่อยไม่ผมไม่เคยโปรโมทแต่อย่าลืมกด sub ด้วย ผมอยากได้ยอดวิวอ่ะ จัดให้ผมหน่อย
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้เราได้คนละสองตัวนะก็เป็นยี่สกคนละตัวแล้วก็
ครับผม
ผมได้ปลาจีนตัวหนึ่งนี่เขาได้ ปลาอ่าปุ้ยปุ้ยนะปุ้ยปุ้ยปุ้ยสีทอง
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย ครับ เดี๋ยวไปดูไปดูกดกดดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะค่อยดู สวยมาก
ครับผม
ครับเดี๋ยวลุยกันต่อกับช่วงเวลาที่เหลือ
ครับผม
มีตัวไหมมีตัวไหม
นี่ครับเกม
อือหือสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว โอ้โหนะต้นตัวที่สี่แล้วครับเอ้ย ตัวที่สาม โอ้โหมาแล้ว ปลาอะไรครับเนี่ยใจเย็นครับนะต้น
ยี่สิบน้อยครับ
เอ้ ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับนวลจันทร์ครับนวลจันทร์
นวลจันทร์
โอ้โหมาอีกแล้ว
อีกแล้ ว ไซส์สวยๆ
นี่ นี่ครับนวลจันทร์ ไม่ต้องขยับเลย
โอเคครับ คืนสู่ธรรมชาติไป
อ่ะครับโอ้ตัวนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรานะฮะ
ไม่ใช่เป้าหมายป้า
ติดป่ะ
ติดดิครับนักเกมสวยงาม ไซส์ต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย ดังอย่างเงี้ย โดนตีมา
น่าจะเข้ายากว่ะต้น
ไซส์แน่นอน
โอ้โหหลุด มันพาเข้าหญ้า
โอ้โห
มันพาเข้าหญ้าต้นไม่ทันไม่ทันมันจริง
ไม่เป็นไรครับนักเกมถือว่าได้ โอ้โหถึงว่ามีไซส์เนาะ
เออแม่งพาเข้าหญ้าโอ้โห มันพาเข้ากอนี้เลย
โอ้เสียดายครับเสียดายเสียดาย เป็นน่าจะเป็นปลาหมานของนักเกมอีกตัวหนึ่งอะครับ
นี่ไง เรียบร้อยนะ โอ้โห
ขาดเหรอ
นี่ไงครับ
โอ้โหไปแล้วอ่ะ อันนี้คือตะทั้งตะกร้อเลยปะ
ทั้งตะกร้อครับนี่มันพาเข้ายากแล้วไม่ทัน
โอ้โหปลาหมายของนักเกมครับ
โอ้โหนี่ไซส์นี่ไซส์ตัวใหญ่น่าจะใหญ่เลย
สวยงามสวยงาม ครับ
ใช้คำว่า เบรกลั่นเลยอะ
โอเคโอเคเป็นกำลังใจให้นักเกม หาโทฟี่ต่อไปครับผม
ใหญ่เลยใหญ่เลยใช้คำว่าปวดแขนเลยนะ ปวดแขนเลยตึงมือมาก ครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยดูดิครับ
สวยงาม
น้า น้าซุ้มข้างๆครับแกอยู่ข้างในนี่
ต้องอย่างนี้ที่อยากได้
โอ้โหตัวนี้ โลครึ่งไม่พลาดไซส์นี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูมือนะนี่ดูมือผมนี่โอ้โห ตัวนี้น่าจะประมาณโลครึ่งนะได้อยู่ ไซส์นี้โลครึ่ง โลสองโลสามไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าโลสองโลสองโลสามเนี่ยตัวเนี้ยนี่สุดยอดเลยนี่นี่นี่ดูคนตกด้วยนี่นี่นี่ โอ้โหสุดยอด เอาไปหนึ่งไลค์นะ
อื้อหือสวยงาม
ใกล้กันเลย ที่จะกำลังจะแดกเมื่อกี้ก็คือไม่แดก โอ้โหเหี้ยไม่ไอ้นี่แล้ว
หลุดปะ
หลุด ก็เห็นอยู่มันขึ้นตีน้ำมาแล้วเห็นปะ
ไม่ไอเบ็ดเมื่อกี้เนี่ย ไปพันเมื่อกี้
กูยังไม่ได้สวัสดเลยอ่ะ
ผมไม่ลุกเลยนะนะเกม นะเกมหลอก
หลอกนี่กูไม่ได้วัดเลยเห็นปะล่ะ
ขาดอีกแล้วมั้ง
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดคือมึงเห็นปลาขึ้นเมื่อกี้ไหมเลยคือมันกินแล้วมันสะบัดเลย มันน่าจะตกใจมันน่ากำลังกินอยู่แล้วเราไปตีไม้นี้ลงไปอ่ะ เออไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะนะ ก็เห็นป่ะล่ะเวลาตีไม้นี้เสร็จไม้ไม้นี้กินเลย กูว่าน่ากำลังจะกินอยู่แหละกำลังแบบตะล่อมตะล่อมตะล่อมอยู่อ่ะ
กำลังดูดบ๊อบบ๊อบ
มันยังไม่ได้กินดีไง
บ๊อบ
มันกำลังตะล่อมอยู่อะไรอย่างเงี้ย ครับก็ อ่าวันเนี้ย ผมจะมาคุยเรื่อง คือจริงๆแล้วนะฮะนอกจากที่เราสองคนจะชอบตกปลาด้วยนะฮะจริงๆเราก็มีอีกโมเมนต์หนึ่งนะฮะก็คือ
สองล้อเราชอบเราชอบเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยท่องเที่ยวแล้วก็เราจะมีกลุ่มเพื่อนเล็กๆใช่ฮะใช้คำว่าสหายสองล้อนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับก็
อืม
เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปออกมานะฮะให้ได้รับชมกันก็ฝากนานาเพื่อนๆติดตามด้วยนะฮะ
ครับผม
อาจจะบางคลิปอาจจะมีตกปลาบางคลิปอาจจะไม่มีตกปลา ก็
เป็นโมเมนต์หนึ่ง
ก็ยังไงก็ฝาก ฝากอ่าอีกมุมหนึ่งของพวกเราด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวคอยไปดูกันนะครับว่า พวกเราจะไปกันแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
เราจะไปที่ไหน อันนี้อ่า
ใช่ครับ ครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับนะเกม
ครับผม ต้น คือก่อนหน้านี้เราคุยกันไว้ว่าไงครับ
คือตั้งเป้าว่าจะเอาปลากลับสักตัวสองตัว
สักประมาณอาตีว่าสักโลสองโลว่างั้นแหละ
อ่าสักโลสองโลอะไรเนี่ยประมาณนี้
เออก็คือตัวหนึ่งก็น่าประมาณโลกว่าอะไรนะ
ก็ อ่าใช่ก็ ก็พอเปิดคลิปมาใช่ไหมเราก็ได้กัน ได้ ใจดีไง ปล่อย
ปล่อยซะหมดเลย
ปล่อยหมดเลย ไม่ไม่ขังด้วยนะ ไม่ขังด้วย
คือจริงๆแล้ว
ทีนี้ อ่า
จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยให้ขังนะจริงๆถ้าขังขังแล้วปลาปลาเขาจะปลามันจะช้ำแล้วมันจะตาย
ใช่ ปลาช้ำ และเฉาอะไรเงี้ยตายอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าตกถ้าตกได้ถ้าเราไม่เอาก็คือปล่อย
อ่า
ก็ก็เราก็เลยไม่ขังไว้
ทีนี้นั่งคุยกันมาคุยกันไปคุยมาว่า เอ้ย เราต้องเอากลับแล้วสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยไปทำอะไรกินกัน
เงียบสิครับ
ไม่มาเลยวันนี้
เงียบสิครับรออะไร
เงียบเลยมาวิ่งชนเอ็นเฉยๆให้กระดิ่งสั่นแล้วก็ลุกกันพึบพับพึบพับพับ สงสัยจะ จะแห้วอีกแล้ว
ไม่แห้วคือได้ตัว
ได้ตัว แต่ไม่ได้กลับบ้าน
แต่ไม่ได้ปลา
ไม่ได้กลับบ้านเฉย
โถชีวิตพอเราบอกจะเอาปลากลับบ้านเงียบเฉย
เงียบ
งงเลย
ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าเรามาเรามาล้างตาเสร็จละ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะ ก็โอเคครับเลย
อย่าลืมนะ อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆ มีปลาสวยงามด้วย ผมตกได้
โอเคโอเคครับเดี๋ยว นี่ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราคงจะกลับแล้วล่ะ
จะมูฟละ จะมูฟละ
ใช่ใช่เพราะว่าหมดไปห้าโต๊ะแล้ว
อ่า ใช่ เริ่มแบบ
ตึงแล้ว
ตึงแล้ว เริ่มคิดอะไรไม่ทันแล้วตอนนี้
โอเคครับไปครับไปครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะฮะ
ครับ
อ่าถ้าภาพ เสียง โดยเฉพาะภาพนะ ถ้าดูแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะฮะ
ทำไมครับ
ผมลืมเอาขากล้องมา <laughs> วันนี้ไม่มีขากล้องมาไม่รู้จะตั้งยังไงเลยฮะ
คือวิ่งใครได้ปลาก็วิ่งหยิบอะครับ
ตอนนี้ก็คืออารมณ์เนี่ยเอากล้องวางไว้กับถุงผ้าเนี้ย ถ้าเห็นอะไรโผล่ก็คงไม่ต้องแปลกใจ <laughs> วันนี้เราเหมือนไม่พร้อมอ่ะ ซึ่งจริงแบบตั้งใจมามากเลยนะแต่ดูเหมือนไม่พร้อมงงเนี่ยงงตัวเองมากเลย
ใช่
วันนี้อุปกรณ์นี่แบบแต่ละคนเนี่ยเอาอุปกรณ์มา คิดว่าพร้อมอ่ะแต่สรุปแล้วไม่พร้อมเลยลืมนั่นลืมนี่ไปหมด ก็ ตอนเนี้ยสี่โมงครึ่งแล้วก็คิดว่าอีกสักแป๊บนึงเราคงจะกลับกันแล้วล่ะ
ครับ
ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ
ครับผม
ไปนะไปนะ
ของนักเกมครับมีอาการ ปิดคลิปสวยๆหน่อยครับนักเกม
ไม่ไป ไม่ไปเถอะ
วิ่งชนหรือเปล่า
ไม่มันมีพลิกรอบสองเลยนะ โอ้โห
มันต้องได้นะเกมมันต้องได้ครับผม ถ้านักเกมทำหลุดนะกูจะถีบตกน้ำเลยนะครับ
ต้นเก็บเป็นคันนี้ให้หน่อย
ถ้าเก็บผมก็ต้องวางกล้อง
เอาไม่ต้อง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 
เอาอยู่นะครับนักเกม
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กโอ้นนจันทร์ เอาไหมอ่ะนะต้น
เอาครับ
มาแล้วฮะ นี่นะครับแต้มที่สามผม เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาพันเบ็ดมาเลยนี่หว่า
เออมันพันมาผมบอกให้เก็บ
โอเคไม่เป็นไรครับถือว่านักเกมได้แล้ว
นี่ครับก็ สำหรับนี่ก็คือนวลจันทร์นะฮะนวลจันทร์ ก็เดี๋ยวตัวนี้คงจะเอากลับแล้วล่ะ
เอากลับละ
เพราะว่า น้าต้นอยากได้ปลากลับบ้านนะ
ครับ
ก็เดี๋ยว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 มาดู ดูปลากัน นี่นี่ติดปากนะ ไม่ได้ติดอย่างอื่นมานะครับผม
สวยงาม
นี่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 นวลจันทร์สวยๆเลยครับ โอเคตัวนี้เอากลับครับ ครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็ สำหรับ การแก้มือในครั้งนี้นะฮะ
สำเร็จ
เป็นไงครับ
สำเร็จมากลุล่วง
ก็ถือว่าโอเคครับ ปลาอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะแต่ก็คือเราแก้มือสำเร็จ
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีฮะ ก็กับหมาย
บ่อสวนกล้วยคลองเจ็ด
บ่อสวนกล้วยครับ ของเจ็ด
ถ้าอยากรู้ว่าเราแก้มือได้ยังไงอย่าลืม กด
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่ง รู้แน่ครับว่าเราแก้มือกันได้ยังไง
ครับผมแล้วแก้มือตรงไหนของบ่อ ครับก็ สำหรับวันนี้เราคงไม่มีอะไรกันแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็
สบายใจแล้ว
ใช่ สบายใจแล้วก็โอเคครับไว้พบกัน คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับวันนี้สำหรับปลาที่เรากลับวันนี้นะฮะ ก็เป็นนี่
ไม่ได้เอากลับ
นวลจันทร์เลยครับผม
ยีสุก็ไม่ได้เอากลับ ปลาจีนก็ไม่ได้เอากลับ
นี่หกขีด วันนี้จริงๆเราได้หลายตัวอยู่นะฮะแต่ว่าวันนี้เราแค่นวลจันทร์กลับก็พออ้าวหล่นไปแล้ว
เพจทางร้าน
ครับผมครับผมโอ้นี่ก็คือผลงานของหัวบ่อนะฮะนี่ครับ เป็นผลงานของน้าเลยป่ะครับ
ของน้า
อันนี้นี่นี่ดูนะครับว่าตะเพียนตัวไซส์ขนาดไหนฮะ
ไซส์สองครึ่ง
นี่สองโลครึ่งอ่าเอาเอาขึ้นมาดูได้ไหมอ่านี่จะได้ดูกันนะว่าตะเพียนที่นี่ใหญ่ขนาดไหนฮะเดี๋ยวให้น้าเขาเทียบมือเลยนี่ดูดู ดูโอ้สุดยอด
บัลเลอร์
เบลเลอร์อ่ะดูมือผมนี่ โอ้โห โคตรตะเพียน ก็ลองมาดูกันครับสำหรับบ่อสวนกล้วยฮะคลองเจ็ดฮะ หมายก็ประมาณนี้เลยฮะ
ปลาที่นี่ใหญ่ทุกตัว
อ่าตะเพียนที่นี่การันตีว่าใหญ่แน่นอนครับ
บ่อสวนกล้วยครับ
ครับผม